ครับสวัสดีพี่น้องประชาชน ที่ดูอยู่ทั้งบ้านเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงความเห็นของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย การแถลงในวันนี้จะแถลงโดย คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็น2ภาษานะครับคุณชัยธวัฒน์จะแถลงก่อนเป็นภาษาไทย ส่วนผมเนื่องจากว่ามี international press ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากก็จะแถลงเป็นภาษาอังกฤษครับและหลังจากนั้นก็จะเปิดคำถามโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามเล็กน้อยนะครับขอเชิญคุณชัยธวัฒน์เลยครับ
Explain the issue.
ครับ หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อการล้มล้างการปกครอง แต่ พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีเจตนา ครับเพื่อ เซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใด นอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อาจก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อการเมืองไทยในระยะยาวอีกด้วย เช่น อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่าง ฝ่ายนิติบัญญัติ กับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจ และการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมือง ไม่มีความชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ เคยกระทำได้ในอดีต ทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตย อาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต อาจจะกระทบเรื่องสำคัญอีกเช่น การตีความว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครอง อาจจะเกิดปัญหา ที่ พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกัน มีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย และเจตนา คำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพ ระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบการเมืองไทยในอนาคต อาจจะทำให้ สังคมไทยสูญเสียโอกาส
อาจจะทำให้สังคมไทยสูญเสียโอกาส
ในการใช้
ในการใช้ระบบ
ระบ รัฐสภา
รัฐสภา
ในระบอบประชาธิปไตยในการหา
ในระบอบประชาธิปไตย
ข้อยุติ
ในการหาข้อยุติ
ความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคม
ความ ขัดแย้ง ความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคต
ในอนาคต สุดท้าย คำวินิจฉัย ในวันนี้
สุดท้ายคำวินิจฉัยในวันนี้
อาจส่งผลกระทบ
อาจส่งผลต่อ
ให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์
กลายเป็นปมปัญหา
กลายเป็นปมปัญหา
ความขัดแย้งในการเมืองไทย
ความขัดแย้งในการเมืองไทย
มากยิ่งขึ้นซึ่งอาจส่งผลกระทบ
มากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อด้านลบ
ด้านลบ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง
ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง
พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจ
จากประชาชนที่
จากประชาชน
ส่งมาให้